Sail
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง
ghostly round the morning sun.
พากันออกไปฝึกตีกอล์ฟอีกแล้วนะคะ ก็ใกล้จะถึงสนามตีกอล์ฟแล้วนะคะ ก็ ไม่ได้ออกสนามใหญ่นะคะ คือมาฝึกให้มันแบบว่า คล่อง แล้วค่อยออกไปสนามใหญ่นะคะ ก็วันนี้ก็อากาศดีมากเลยนะคะ อากาศมีแดดออกด้วยแล้วก็
For we are not alone, it seems.
สวัสดีวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็
So many riders
ค่ะ ก็คุณแฟนขับรถอยู่
in the sky,
Say hello.
with the winds of
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
longing in their sails,
เก็บบอกสวัสดีค่ะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกค
searching for
น
the other side.
ก็พูดได้ก็ ไม่เยอะนะคะ พูดภาษาไทย
And if we rise, my love,
ก็ ใกล้จะถึงสนามกอล์ฟแล้วนะคะ
oh, my
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
darling little one,
ก็ กำลังคอยจะ
we'll stand and watch
เลี้ยวเข้านะคะ
the galleon ship
หวังว่าคนคงไม่มา
circle round the morning sun.
กันเยอะนะคะ แต่วันอาทิตย์คนคงมาเล่นกันเยอะนะคะ อุ้ย รถเต็มเลย แสดงว่าคนเยอะมากเลยนั้นเนี่ย เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ค่ะ ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รถค่อนข้างเยอะหน่อย วันอาทิตย์ไงเขาหยุดกันเนาะพาครอบครัว มาเล่นกอล์ฟกันตีกอล์ฟกัน ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกำลังขับหาที่จอดรถอยู่นะคะ ก็ได้ที่จอดแล้ว พอดีเลยค่ะ เดี๋ยว เสร็จแล้วจอดรถเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวออกไปเอาพวกไม้ตีกอล์ฟจะเข้าไป อ่าสั่งเอาลูกกอล์ฟนะคะว่า ว่าจะเอากี่ลูกแต่ว่าที่น้องมาก็จะสั่งทีละสองร้อยไง ก็ตีเกือบสองชั่วโมงนะคะ คนละร้อยลูก ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่สนามตีกอล์ฟนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคน